ความรู้เรื่องเรือพระที่นั่ง ปัจจุบันประเทศไทยมีเรือพระที่นั่งเป็นจำนวนสี่ลำอันได้แก่ 1. เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งลำหลักที่พระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จประทับในการเสด็จพระราชดำเนิน 2. เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ 9 เป็นเรือพระที่นั่งที่สร้างขึ้นใหม่ล่าสุดเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์ครบ 50 ปีหรือที่เรียกว่าปีกาญจนาภิเษกใช้เป็นเรือพระที่นั่งรอง 3. เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรือที่มีบุษบกอยู่กลางเรือใช้สำหรับอัญเชิญพระพุทธรูปหรือผ้าไตรนำหน้าเรือพระที่นั่ง 4. เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เป็นเรือพระที่นั่งรองในกระบวนพยุหยาตราชลมารคลักษณะเด่นคือมีโขนเรือเชิดเรียว ไม่ได้สร้างเป็นรูปสัตว์ในตำนาน แต่จำหลักและปิดทองเป็นรูปนาคจำนวนมาก จึงได้ชื่อว่าอเนกชาติภุชงค์ กระบวนเรือพระราชพิธีที่จัดขึ้นสำหรับพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆ ทั้งเป็นการส่วนพระองค์และที่เป็นการพระราชพิธี